เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เสียงกะบ่ใหญ่ เสียงน้อยๆ จัดไป หนึ่งแต้ม เจ้าอากา จัดไปละอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เวลาออกมาต่อให้พี่น้องเบิ่ง ยากเกี่ยวหญ้า ยากเทิงใส่เบ็ดปลาโด บ่ได้หลายดอกครับ ได้ 15 โต 16 โตมื้อนี้ สิพาไปนำเอาตัวเสียงน้อย ว่าแต่สิบ่ลง ได้เลยพี่น้องเอ้ย หมอบแอดแลด รถ เต็มคอเลย เอาพี่น้อง เจ้าอากาจัดไป ถืกเต็มคอเลย เสียงบ่ใหญ่ นี่ครับ อาจารย์สู่ผู้สู่คน จับหน้ากล้องได้บ้างอาจารย์ อาจารย์สู่ผู้สู่คน ที่เบิ่งยูทูบให้ผม กดไลค์กดแชร์ ที่กดติดตาม นกลายงาม เสียงน้อย สวัสดีครับ อาจารย์สู่ผู้สู่คน ต่อทามมูลเด้อครับเด้อ แต่สิบ่ได้ ขันมาลอยมาแรง เสียงบ่ใหญ่ดอก ได้นกเสียงน้อย ทามมูล สายประภา เซียนต่อนกเขาใหญ่สู่ผู้สู่คน เบิ่งนี่ครับ น้ำแกง <laughs> มีเวลาทำคลิปให้อาจารย์เบิ่งเด้อครับเด้อ ยากเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยูง เทิงใส่เบ็ด อยากหากิน มื้อนี้ว่าว่าง มาแต่เกี่ยวหญ้าไว้มื้อวานก็เลยว่าเห็นนกหาวๆ เลยลองมาใส่เบิ่งตัวเสียงใหญ่ บัดได้ตัวเสียงน้อย ขอบคุณหลายๆ อาจารย์สู่ผู้สู่คน ที่เบิ่งคลิป ที่กดติดตาม กดตะไคร้ให้เป็นกำลังใจ ครับ อาจารย์สู่ผู้สู่คน ผมสิขอเวลาเก็บบ่วงเมือได้บาด สวัสดีครับ